แจ้งข่าว แจ้งข่าว แค่มีบัญชีของธนาคารออมสิน ก็สามารถยืมเงินออมสิน 50,000 บาท ผ่อนเดือนละ 1,000 บาท ผ่อนชำระ 36 งวด เป็นอีกหนึ่งโครงการดีๆ จากธนาคารออมสิน ที่ช่วยบรรเทาความเดือดร้อนจากสถานการณ์โควิด ก่อนจะไปรับฟังข่าวสาร ฝากกดไลค์ กดติดตามช่อง YouTube เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ โดยการเปิดให้กู้สำหรับธนาคารออมสินที่เปิดให้กู้ยืมเงินออมสิน 50,000 บาท ผ่อนชำระเดือนละ1,000 กว่าบาทสำหรับเงื่อนไขเงินกู้ ยืมเงินฉุกเฉินรอบที่ 2 ของทางธนาคารออมสิน สินเชื่อช่วยเหลือประชาชนสำหรับผู้มีรายได้ประจำ ผู้ที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ ให้กู้รายละไม่เกิน 50,000 บาท ดอกเบี้ยอยู่ที่ร้อยละ 0.35% ต่อเดือน ผ่อนชำระไม่เกิน 3 ปี สำหรับคุณสมบัติผู้กู้ยืมเงิน ต้องมีสัญชาติไทย มีอายุครบ 20 ปีบริบูรณ์ขึ้นไป และเมื่อรวมอายุผู้กู้กับระยะเวลาที่ชำระเงินกู้ต้องไม่เกิน 65 ปี เงินกู้ 50,000 บาทครั้งนี้สำหรับผู้มีรายได้ประจำ แต่มีรายได้ลดลงหรือขาดรายได้เนื่องจากได้รับผลกระทบจากสถานการณ์โควิด เช่น พนักงานบริษัทในอุตสาหกรรมท่องเที่ยวหรือธุรกิจบริการ และอุตสาหกรรมที่เกี่ยวเนื่องเป็นต้น ต้องเป็นผู้ที่มีถิ่นที่อยู่อาศัยแน่นอน มีสถานที่ประกอบอาชีพสามารถติดต่อได้ เป็นผู้ฝากเงินประเภทเพื่อเรียกของธนาคารออมสิน มีการตรวจสอบรายได้จากกรมสรรพากร ถ้ามี เงื่อนไขสินเชื่อกู้ยืมเงิน ให้กู้ตามความจำเป็นและความสามารถในการชำระคืน ไม่เกินรายละ 50,000 บาท สำหรับอัตราดอกเบี้ยคงที่อยู่ที่ร้อยละ 0.35 ต่อเดือน ต้องมีหลักค้ำประกันหรือบุคคลค้ำประกันอย่างน้อย 1-2 คน หรือหลักประกันประเภทอื่นที่ทางธนาคารออมสินกำหนดให้ ระยะเวลาชำระเงินกู้ยืมและดอกเบี้ยไม่เกิน 3 ปี ผ่อนชำระ 36 งวด ชำระเงินต้นและดอกเบี้ยเป็นรายเดือน โดยหักเงินชำระจากบัญชีเงินฝากของผู้กู้ ระยะเวลาอนุมัติเงินกู้และจัดทำสัญญาสิ้นสุดวันที่ 30 ธันวาคม 2563 หรือจนกว่าจะครบวงเงินโครงการจำนวน 20,000 ล้านบาท ทั้งนี้หากใครมีความประสงค์หรือสนใจที่ต้องการกู้เงินกับทางธนาคารออมสิน สามารถทำเรื่องกู้ยืมเงินได้เลย หากเข้าเงื่อนไขตามทางที่ธนาคารออมสินกำหนดไว้